หลังจากที่ยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีข่าวออกมาเนืองๆนะครับว่าคนนั้นคนนี้จะมานั่งรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับล่าสุดนะครับมติพรรคเพื่อไทยให้พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์นั่งรักษาการหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็จะนัดประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างเป็นทางการ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ ที่ประชุมรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยมีมติให้พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์สสบัญชีรายชื่อนั่งรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าพรรคในการประชุมวันนี้หลังการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคของยงยุทธวิชัยดิษฐและจัดให้มีการประชุมใหญ่ของพรรคในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อย่างเป็นทางการต่อไป สำหรับพลตำรวจโทวิโรจน์เคยสังกัดพรรคประชากรไทยพรรคชาติไทยและได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีสองสมัยนะครับก็คือรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยในรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรและเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัยเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่ในการเลือกตั้งปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พลตำรวจโทวิโรจน์กลับพ่ายแพ้การเลือกตั้งให้กับ คุณเพ็ญชิสาหงส์อุปถัมภ์ชัยผู้สมัครหน้าใหม่จากพรรคไทยรักไทย ต่อมาพลตำรวจโทวิโรจน์ได้เข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยและรับตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคจากนั้นในการเลือกตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ สิบเจ็ด ของพรรคเพื่อไทยและยังได้ร่วมเป็นกรรมการในคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการคนที่สี่ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีรายงานว่าพลตำรวจโทวิโรจน์มีชื่อเข้ามาในช่วงหลังเนื่องจากคณะรักษา กรรมการบริหารพรรคบางคนเห็นว่า ผู้ที่จะทำหน้าที่นี้ไม่ควรเป็นผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนื่องจากอาจไม่มีเวลาให้กับพรรคมากพอและทางพรรคเห็นว่ายังไม่สมควรรีบเร่งดันคนที่ไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคขึ้นมารักษาการหัวหน้าพรรคและรอเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงเพราะหากจะใช้คนดังกล่าวก็น่าจะใช้ในโอกาสหลังเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่ในนามหัวหน้าพรรคตัวจริงไปเลย นะครับ ฉะนั้นพลตำรวจโทวิโรจน์ถ้าฟังแบบนี้แล้วก็ อาจจะได้แค่รักษาการนะฮะ